สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะรีวิวล้างหัวปริ้นนะครับ Epson นะครับรุ่น L565 นะครับอันนี้ของเพื่อนเอามาให้นะครับอันนี้ผมถอดหัวแล้วถอดหมึกออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดหัวหมึกออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ นี่นะครับหัวหมึก ของรุ่น Epson นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับ อันนี้คือหัวหมึกอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้สายนะครับวิธีการล้างนะครับ ตอนแรกรู้สึกหัวตันมันก็ใช้น้ำอุ่นนะฮะฉีดใช้สลิงนะครับดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ฉีด ช่องทีละอันทีละอันทีละอันนะครับตอนนี้คือผมฉีดน้ำไล่เรียบร้อยนะครับคือหัวไม่ตันแล้ว ต่อไปเราจะใช้สีนะครับฉีดเข้าไปในหัวเพื่อให้ในหัวนั้นมีสีนะครับตอนนี้สีดำเราฉีดไปแล้วนะครับช่องที่2จะเป็นสีเหลืองนะครับ ช่องที่3จะเป็นสี แดง สีน้ำเงินครับผมเอาครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ นี่นะครับวิธีการนะครับ ใช้สลิงนะครับเจาะหัวอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ จับจะอาจจะยุ่งยากนิดนึงครับเพราะผมใช้มือเดียวในการถ่ายนะครับแล้วเราก็บีบไปครับ สำคัญแล้วครับตัวนี้หัวสั้นนิดนึงผมจะลองบีบเข้าไปนะครับ หมึกย้อยแล้วครับ วิธีนี้คือวิธีไล่น้ำนะครับที่ผมฉีดล้างหัวไปนะครับ ฉีดเพื่อให้สีเข้าไปอยู่แทนที่น้ำนะครับ โอเคครับเมื่อสีเราได้แล้วนะครับเราก็พอครับ โอเคสักครู่ ครับเมื่อกี้ล้างหัวเสร็จแล้วนะครับสีมันจะค้างอยู่ในสลิงหน่อยนึงนะครับเราก็มาบีบใส่ที่เดิมของมันนะฮะ นี่นะครับโอเคบีบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างต่อตัวหัวอื่นนะครับ สลิงนี่พยายามใช้ของใครของมันนะครับสีใครสีมันแต่ผมไม่มี <laughs> ผมก็ใช้ตัวเดียวนี่นะครับแต่ใช้วิธีการล้างครับใช้น้ำอุ่นล้างเพื่อเอาสีออกแล้วก็ ฉีดให้แห้งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อครับ ครับเมื่อกี้เราใช้สีเหลืองเรียบร้อยนะครับอันนี้สีแดงนะครับ โอ้ไม่ถนัดเลย โอเคครับ ผมจะพยายามไม่ให้สลิงมัน หลุดนะครับฉีดแล้วครับ สีย้อยแล้ว อันนี้คือไล่สีนะครับไล่น้ำออกจากหัวเมื่อกี้ฉีดล้างหัวไปนะครับ โอเคครับ วิธีการเอาสีนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆนะฮะวิธีการเอาสีนะครับ ตอนแรกนะครับ หมึกตัวนี้จะมีอากาศนะครับ ช่องหมึก ตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นช่องนี้นะฮะเห็นไหมเห็นอากาศไหมฮะเนี่ยขาวๆนี่นะครับอากาศ แต่แรกไม่มีเลยนะฮะมันจะมีแค่ข้างล่างนิดแค่นี้เองนะฮะส่วนช่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันเป็นอากาศนะครับ เราต้องเอาใช้สลิงตัวนี้ครับดูดอากาศออก พอดูดอากาศออกปุ๊บ พอใส่แล้วลองปริ้นดู ปรากฏว่าปริ้นสีไม่ออกเหมือนเดิมนะฮะก็เลยใช้วิธีการล้างหัวดังที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะฮะ นั่นก็คือใช้น้ำฉีดนะครับเพื่อให้หัวเนี่ย ได้ไหลเวียนได้สะดวกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการดูดสีนะครับ ดูดจากไหนนี่ฮะ ใช้สลิงเสียบไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดูดออกมานะครับ เพื่อไล่อากาศแล้วก็เอาสีตัวนี้ไปฉีดใส่หัวเมื่อกี้นะครับ ที่ล้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูต่อนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับ ดึงสี ผมจิ้มไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูด เดี๋ยวนะ ไม่ถนัด สีมาครับ นี่ครับ วิธีการดูดไล่สี โอเค เราเอานิดเดียวนะเพื่อจะไปฉีดหัวแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็เอาออกครับ โอเค โอเคครับ แต่ก็ยังมีฟองอากาศอยู่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมใช้มือเดียวไม่ถนัด โอเคครับ ดูต่อนะครับ อันนี้คือสีสุดท้ายนะครับ ที่เราจะไล่สีเข้าไป ตัวนี้จะถนัดเสียวหมึกนะครับผมบีบแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอเคครับ พอครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวดูต่อ เมื่อกี้นะครับเราได้ ฉีดสีเข้าไปในหัวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีชุดลายปริ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลายปริ้น ระวังดีๆนะอย่าให้น้ำเข้า โอเคครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบนะครับ เราจะหัน ไปตามเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีน็อตยึดทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่ครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด3ตัว 1 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ ก็ใช้ปิ้นเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ เราสวมไปแล้ว เสร็จแล้วก็จะมีน็อตยึดนะฮะ ให้เราขันน็อตซะ ทำคนเดียวครับ ก็เลยไม่สามารถถ่ายให้ดูต่อเนื่องได้ เราก็เลยต้องรัดขั้นตอน แล้วก็กว่าจะ set up นะครับ นี่ครับ ขันน็อตแล้ว1ตัว น็อตตัวนี้เป็นน็อตเหมือนอลูมิเนียมฮะมันหัว ไขควงมันเป็นแม่เหล็กก็ไม่สามารถดูดนะฮะแต่แรกก็จะให้มันดูดมันไม่ดูด นี่ครับเราก็ขันเข้าไป อึบ เหลือหนึ่งตัวนี่ไฟฉาย ของเราพี่เบิ้ม ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองแล้วมั้ง โอเค นี่นะ น็อตตัวอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว ขันยากนิดนึงนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับ โอเคได้แล้ว ขันไปเลย โอเคครับเสร็จแล้วนี่ครับสายแพร เดี๋ยวก็จะเสียบเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับตรงนี้ เอาวางก่อน นี่ครับเราจะเสียบไปตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับไม่ถนัดจริงๆ โอเคครับใส่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีฝาตัวนี้นะครับ ฝาครอบตรงเก็บ ไอ้เจ้าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บกัน จีเรามาอย่างนี้โอเค นี่ โอเค ใส่ยังไงวะ โอเค อ๋อมันมีสลักตรงนี้ เอาขึ้นไหม มันมีสลักตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ ไม่ถนัดแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ถอดแล้วเรากดลงไปฮะมันจะมีตรงนี้ นี่ฮะลูกเดือยตรงนี้ฮะเราต้องให้เข้าตรงล็อกตรงนี้ครับ เมื่อกี้มัน power ออกมันก็เลยใส่ไม่ได้ โอเค ถึงจุดนี้เราก็ ตรวจความเรียบร้อยเอามันจะมีน้ำเปียกๆอยู่ เดี๋ยวเราขอเช็ดก่อนนะครับ